จะของเชิญองค์ พระลือเสียจึงขอสาธกเล่าพระพล มุนีองค์พ่อแก่ลือเสีย เสด็จมาพ่อแก่นาลอดในยอดตำลาบนาอัญเชิญนาประทับมาดังลาเสียถึง108องค์ตระนาที่ทรง ฤทธีเชิญพ่อแก่ลือเสีย เสด็จมา
บรมครูวรปู่นารายณ์ลูกวิ่งวอนว่า ละปู่จ้าพ่อปู่ตาวัวตาไฟ ลงมาอาราธนาละสุมุลพิธี
ให้พลอยละลอง ว่าลงมา พลอยละลองเออลงมาละองค์พ่อแก่พ่อตาละเชิญมาวันนี้
เชิญพ่อแก่พลาเป็นเจ้าของที่ขอบาละมีเสด็จลงมา
ทั้ง 108องค์ในผู้ทรงนพระเวทพระโสตนวิเศษ ของแก่จ้าสัตบุตรสัตบงลูกก็ขอเชิญมาพระหมอชีวกปูจาองค์บรมนมมือครวน
วรปู่อารา ระดาบทอีกองค์พระพุทธลงมารับรู้ปู่กันนะสปังบรมมาครูลงมาเชิดชัวพิธีบูชา
เชิญปู่เจ้า สมิงพายว่าเชิญปู่เจ้า สมิงพายว่าปู่อยู่ไหนว่าเชิญเถิดปู่เจ้า
เชิญปู่เขาตกยกมาด้วยปู่เขาเขียวมาช่วยกระเถิดปู่จ้าอีกทั้งปู่เขาใหญ่ปู่ตาไฟ เชิญมาปู่ข้าวปู่จ้าอีกกระทั่งปู่ดำ
ผู้ข้าอุจแลนะผู้แก่ชลาลูกอัลเชิญมา ดังลาเสียถึง108องค์และคณะที่ทรงฤทธีเชิญพ่อแก่ลือเสี นะเสด็จลงมา
พระคูลทัพละองค์พระคูลทางละมาเป็นละที่ตังก่อนครูจ้าปัลจะสิงคอนไหววอละเชิญมากับอาราธนาปูเพชรลูกาลา
ครูพระพิรามีทั้งครูพิรอดยอดคันธากราบไว้วันละทา ดังราศีรุกของละเชิญปู่เท้าเจ้ามุนีอีกทั้งเท้าทัชีพอผู้โสมเชิญมา
พมอที่วกน้องกุมาลาพัดองค์ปู่เจนจัดพระศาสนาลูกขอเชิญสรรเสริญและก็เชิญมาบรมครูจารย์อย่าชายาย
บรมครูละพ่อปู่จอมทอง10 นิ้วสนอง ได้เหลื่อมใส เมื่อปู่สดับละเชิญประทับดังกายลูกวิงวอนไหว้วัดสาธุการา
เทศลงมา
ม
เพื่อทานอยู่ ของแกเป็นครูนะของแกจา ลาตนานักนีอาลาตนาเชิญมุนีเทวาเนเพื่อทานพร
ครูเพชรรูการ ประทานฤทธิ์เจ้าพระคุณศักดิ์สิทธิ์ยังรู้นิลปางของอลชาเดริเดชเดชาเสด็จลงมาประทานพระชาย
ให้ลอยลองทองทาลาจะอาราธนาพระบุตรเสื่อมบองเมื่อคลานได้ เวลาดี พ่อครูพิพาทฝีมือดีบรรเลงลับลือสี เดิน ดง